โอเค โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมากันอีกครั้งกับทางช่องเบญโอปป้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องเบญโอปป้านะครับ วันนี้เราก็มี ฉันแท้ ทุเรียนหนึ่งลังครับ สั่งทุเรียนมาทางเพจออนไลน์นะครับ มาทานกัน ลังหนึ่งจะมีอยู่4ลูกครับ แต่วันนี้มันสุกแค่2ลูก แต่ก็จะผ่าไม่ <laughs> น่าจะผ่าไม่หมดหรอกครับ2ลูก ก็จะผ่าให้ดูก่อนครับลูกหนึ่ง มาทานกันทุเรียนกันนะครับ ว่ารสชาติจะหวานหอมอร่อยแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ
เอามานี่ก่อนก็ได้
โอเคครับ
เนี่ยเอาลูกนี้ก่อน ลูกนี้ลูกนี้
อันนี้ก็คือ
อุ้ย
ลูกใหญ่ครับ อันนี้คือลูกใหญ่ของเขาเลยครับ ลูกใหญ่สุดภูก็ประมาณกี่ภู1 2 3 4
ลังหนึ่งเราสั่งมากี่บาทนะ
5 ภู อันนี้ลังหนึ่งไม่แพงครับ ช่วงนี้ก็คือ ลังหนึ่ง130,000นะครับ เมื่อก่อนนี้สั่งกินลังหนึ่ง160,000นะฮะ
130,000ซุมื้อนี้130,000เป็นเงินไทยกับประมาณ 3,500จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเงินเกาหลี 130,000 วอน
หมื่นวอน
แต่ว่าถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณ
3,000 กว่าบาท
3,500 3,500จ้ะพี่น้อง มันมีอยู่4ลูกจ้ะ แต่ว่าที่มันสุกตอนนี้ก็คือมีอยู่2ลูกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาปอกให้เบิ่งว่ามันเนื้อข้างในมันน่ะ
คือมันสุก2ลูก
มันจะโอเคบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาลองกันเลย
ผ่าลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก่อน
โอเค มันจะผ่าลูกใหญ่ก่อนนะครับ
ไป ลูกไหน
มาดูกันเลยครับ
อุ้ยไม่
โอ้ย
work เว้ย เอาออกวะ
ผ่า
มันกอผ่าเนาะ ออกดีกว่า
ทำเป็นน้ำ
เอาผ่าออกดีกว่าพี่ นี่ตอนแรกกลัวมันดังโป๊กโป๊กน่ะนะมันจะลื่นใช่ไหม
แต่มันจะลื่น มันจะลื่นนะ
เอานี่แหละสนะ
โอเคครับ เดี๋ยวลองผ่าให้ดูนะครับ โอ้ถ้วยเราไม่มีจานใส่
นี่จานนี่ดิ
อ๋อจานใส่มีอยู่นึกว่าจานใส่ไม่มี
โอ้ยอย่าหมุนอย่าหมุนผ่า ดื้อแล้ว
มาเลยครับ แรก จะบอกวิธีผ่านะครับ คือเราเอามีดเสียบขั้วมาเลยครับ นะครับมีดเสียบไปขั้วเลย สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะครับ <laughs> หรือผ่ายังไม่เป็นเอามีดเสียบขั้วแล้วก็ไล่ตามเลยครับ มันจะง่าย ผ่าให้ถึงตูดเลยครับ นะครับ
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้อง
ผ่าถึงตูดแล้วมันจะ อย่าไปจิ้มตรงยวงมันนะครับ ตรงภูมัน ถ้าจิ้มตรงภูมันไม่ออกครับ คือพยายามจิ้มตรงที่ด้านที่ไม่ใช่ภูมัน
ผ่า
มันจะได้
ยนมันลอก
ออกง่ายครับ
สิแล้วจ้าอยู่เกาหลีพี่น้อง ถ้าอยากกินก็เราก็สั่งได้เลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าราคาก็สิแพง
อืม
บ้านเราก็ว่าแพงแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาฮอดต่างประเทศนี่ยิ่งแพงกว่าอยู่บ้านเราอีกพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิได้กินดู๋หรอกจ้า โดนโดนกินเทื่อ ปีหนึ่งกินเทื่อ
แต่ก็ไม่
แต่ว่าสั่งก็สั่งมากินให้อิ่ม แล้วก็
ใช่
ให้หายอยากไปเลยจ้าพี่น้อง
ไม่ใช่เซียนปอกทุเรียนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอแนะนำวิธีปอกได้เล็กๆน้อยๆนะครับ
หักเลยเนาะ
นี่ครับ
มาลุ้นกันจ้า
มันก็จะแงะออกมาได้
สุกบ่
โอ้สุกอยู่ครับแต่เป็นทุเรียน
ทุเรียนสุกบ่
ไม่แก่เท่าไหร่
ได้ซิมแล้วพี่น้อง <laughs> ซิมก่อน บ่ค่อยหวานปานใดจ้ะพี่น้อง
อืม
มันยังอ่อนอยู่จ้ะเบิ่งทรงมันยังอ่อนอยู่
ทุเรียนยังไม่แก่ เป็นทุเรียนอ่อน
เบิ่งจากเม็ดมันแล้วมันยังอ่อนๆมันบ่แก่ปานใดจ้ะพี่น้อง
มันก็ยังไม่สดไม่ถึงก็แก่มากครับ เป็นทุเรียนบ่มมาจากประเทศนะครับ ประเทศไทย นี่ครับ
ผ่ามือ คือว่าเราซื้อมา สิซื้อมาเป็นลังแม่ค้าเพิ่นก็บ่สามารถตอบได้ว่าข้างในอะมันเนื้อมันจะดีหรือบ่ดีคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วถ้ามันบ่โอเคทั้งหมดเลยอะเพิ่นก็เคลมให้เราได้จ้ะพี่น้อง
นี่ครับเนื้อ
ภู ใหญ่อยู่แต่ว่าคือจั่งแบบมันบ่ค่อยแก่ปานใดพี่น้อง
ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับอันนี้ แต่ก็นิ่มนิดๆหน่อยๆก็คือทุเรียนบ่มครับ มันก็
โอ้ภูใหญ่งามแต่ว่าทุเรียนสิบ่ค่อยแก่จ้ะพี่น้อง
ผู้ใหญ่สวยอยู่ครับ
ก็นิ่มอยู่เดะจ้ะ แต่ว่ามันก็ต้องซิมเบิ่งว่ามันสิหวานบ่หวานเนาะพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าโดยเนื้อมันน่ะถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ภูใหญ่ดีจ้ะเนี่ย งามอยู่จ้ะ
โอ้สงสัยจะได้อาชีพเพิ่มแล้วครับ กลับไปจะไปขายทุเรียนนะครับ ถ้าเบิ่งแล้ว เพราะว่า
ไปรับจากสวนไหน
เดี๋ยวจะไปรับจากสวนมาขายครับ พอดีมีน้องรู้จักอยู่ที่สวนอยู่ครับ
เนื้อสวยเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันไม่ค่อยแก่เท่าไหร่อะเนาะพี่น้อง
โอ้ถ้ามันแก่นี่พอดีเลยนะครับ ถ้ามันแก่แบบ
เลิศเลย
เลิศเลยแหละถ้ามันสุกพอดีนะครับ
มันสิแข็งๆแน่โอ้ มันเป็นหยังให้อภัยเขาเจ้าพี่น้อง ใจดี <laughs> ใจดีให้อภัย <laughs> บ่อยาก
แต่ก็ถือโอเคนะครับ
ไม่อยากเรื่องเยอะจ้ะพี่น้อง
ใส่กลับไปนี่จะได้ไปขายแท้ๆแล้วครับ เราเจอกันใน กลับไทยจะได้ขายทุเรียนจริงครับ ครับ เจ้าโอ้ย
อุ้ย
หลุด
อู้ใหญ่จังเลย
นะครับ เสียอย่างเดียวครับสีมันยังไม่เหลืองเท่าไหร่ไม่ทัน
ป๊าด ถ้าเอาโบมาอีกมันจะสุกบ่ฮึ
สุก
<laughs> เนี่ย ด้วยพี่น้องบักใหญ่หนึ่งเนี่ย ป๊าดแต่อันซ่อน ถ้าหวานนี่โอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็หวานอยู่ล่ะจ้ะแต่ว่าแบบโดยส่วนตัวก็มักกินให้มันหวานหวานกว่านี้อะเนาะ
คือให้มันเละเลย
เออให้มันนิ่มกว่านี้หน่อยอะจ้ะแต่มันก็บ่ได้ว่ามันสิแข็งมาก แต่ว่าก็บ่ได้แม่นว่าสิถูกใจทั้งเบิดอะเนาะ แต่ก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะชิมรสชาติเบิ่งเนาะว่ามันหวานบ่เดี๋ยวปอกแล้วเบิดนี่ก่อนเด้อจ้ะ เนื้องามเนื้อดีมากเลย นี่เราต้องโบมมันไว้อีกติ โบมบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องปาดออกมาแล้ว
ไม่บ่มแล้วล่ะครับ อยากกินแล้ว <laughs> ผ้าผืนนี้สงสัยจะทิ้ง
ไม่ทิ้งน้ำทุเรียนตักไปเอาไว้ใช้ ไปปั่นน้ำมันออกไม่หมด <coughs> มันผู้ใดเคยได้ยินว่าจ้ะพี่น้องว่าเปลือกบักทุเรียนนี่ปลิงมันย้านแม่นบ่จ้ะพี่น้อง อยู่เกาหลีก็มีปลิงคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปทิ้งลงน้ำให้ปลิงมันสิย้านบ่เนาะ <laughs> เกาหลีนี่ปลิงตัวบักใหญ่เด้พี่น้อง คือกันแล้วกับบ้านเราแล้วก็หลายพร้อม เอามาใส่ตรงนี้ ป๊าด งามค่ะพี่น้อง
หมดแล้วครับลูกแรก
ภูใหญ่แฮง ป๊าด งามงามงาม แต่ว่าก็ตรงที่ว่ามันบ่ทันสุกคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิหวานบ่ อ่ะ จัด เอาอันนี้ก่อน โอ้ มันหนังแอบแอบแอบ ชิมกัน ชิมกัน อันนี้มันก็บ่ทันอันนี้ปานใด เม็ดมันก็บ่ได้ตึงปานใด นี่นะพี่น้อง มันสิหวานบ่ฮึ ลองชิม
เป็นทุเรียนบ่มมาแล้วครับ ลองชิมดู พอได้อยู่ครับ
บ่ถึงใจปานใด แต่ก็โอเค บ่ได้ถือว่า
ถ้าเป็นสำหรับคนกินกรอบนอกนุ่มในนะครับ จะพอดีมาก คือมันจะกรอบนอก แล้วก็เนื้อมันจะออกแบบมันๆ หวานๆ มันๆ หน่อยๆ จะพอดีมากกับคนที่ชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ
กรอบนอกนุ่มในประมาณนี้เหรอ
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในครับ พอดี มันจะมีรสชาติหวานๆ กรอบๆ หวานแล้วก็มันๆ หน่อยๆ สำหรับคนที่ชอบ ไม่ชอบเละ ไม่ชอบกินเละนะครับ ชอบทานเละก็คือประมาณนี้อร่อย
แต่ว่าเม็ดมันหน่อยดีเนาะ เนื้อหลายเม็ดหน่อย
คือมัน ไม่ได้ดิบนะครับ คือประมาณนี้คือหมายความว่าข้างนอกอ่ะอาจจะดูแข็ง กดเข้าไปก็จะยุบอยู่เหมือนกัน ก็คือกรอบนอกนุ่มในนะครับ อันนี้
แต่ว่า
เนี่ยครับ
นิ่มกว่านี้ก็สิดี
รสชาติของกรอบนอกนุ่มใน คือถ้าสุกไปกว่านี้ก็จะ ถ้าสุกไปกว่านี้มันก็จะเละไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อยังมันจะแบบแย่ๆหน่อย ก็คือกรอบนอกนุ่มในครับ เป็นแบบนี้เลย สำหรับคนที่ชอบกินกรอบนอกนุ่มในนะครับ ดูเลยครับ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนอกจะแข็งกดลงไปจะยุบนะครับ กดลงไปแค่หน่อยเดียวไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ กดหน่อยๆก็จะยุบ แต่ว่าข้างในนี่คือจะเละแล้วครับ เนี่ยครับ มันจะแย่
เอามาชิมดู
อันนี้ครับ เห็นไหมครับ
เบิ่งเม็ด เม็ดน้อยๆนะจ๊ะพี่น้อง
เม็ดน้อยมากครับ อันนี้สมก็คือเป็นทุเรียนที่สมราคาสมงามครับ อันนี้คือทุเรียนที่แบบว่าสมกับเราอยากกินเนื้อครับ อันนี้รับประกัน แบบนี้ถือว่าทุเรียนโอเคครับ
เละอะพี่น้อง <laughs>
อันนี้ก็คือกรอบนอกนุ่มในครับ ถ้าบีบไม่ดีก็จะเละอย่างเงี้ย แบบนี้หวานครับ หวานอยู่ แบบนี้แต่ถ้าเราได้มาถ้าเราอยากกินสุกกว่านี้เลย ก็บ่มไว้อีกสักวันหรือ2วันพอดีครับ แต่ถ้าคนชอบกรอบนอกนุ่มในก็ประมาณนี้กำลังพอดี
เนื้อพี่น้อง
กรอบนอกนุ่มในครับ แบบนี้เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในครับ พอดีเลย สำหรับคนที่ชอบทานแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ พอดีแบบนี้ผมว่า โอเคเลยครับ
พูงามงามจ้ะพี่น้อง พูบักใหญ่เนาะ บ่คิดว่าสิผ่าออกมาแล้วพูใหญ่ปานนี้
อันนี้เป็นตีนปิงพูนะครับ เขาบอกว่าถ้ากินตีนปิงพูเข้าไปด้วยเนี่ย มันช่วยแก้ร้อนในได้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็กินแค่ตีนปิงพูที่ว่ามันติดอยู่อย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่มันติดอยู่อย่างเงี้ย จะกินเข้าไปอยู่ครับ
แก้ร้อนในแก้ร้อนแดดได้บ่
เขา ว่ามันแก้ร้อนในเฉยๆ ผมก็ไม่เคยไม่เคยลองเยอะขนาดนั้น
แก้ร้อนแดดได้ไหม
ก็คือกินแบบนี้ครับที่มันติดกันแบบนี้เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยถ้ากินเข้าไปอยู่ครับ เพราะว่ามันก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อย
เอามีด ปอกให้แหน่เพิ่นครึ่ง
นะครับ ถ้าใช้มีดปอกมันก็จะดูสวยแบบนี้ เนื้อก็จะแบบ
เม็ด น้อยๆนึงจ้ะพี่น้อง
อันเนี้ยสมราคาครับ น่าซื้อกินทุเรียนเม็ดน้อยครับ เนื้อก็โอเค อร่อย แบบนี้เนื้อโอเคเลยครับ แบบนี้คือน่าซื้อทานครับแบบเนี้ย ของ ทุเรียนนะครับ นี่แบบนี้ก็คือกรอบนอกนุ่มในนะครับ ดูครับ
กิน
กรอบนอกนุ่มในนี่ ก็ดีอย่างหนึ่งคือเรากินไม่เปื้อนมือ มันจริงครับ แต่ถ้าแบบเล็กกว่านี้ก็จะเปื้อนมือ แต่แบบนี้ก็โอเคครับ
หวานอยู่จ้ะพี่น้อง
หวานดีครับ เอาทาครับ หวานอยู่
โอเค
ดูพูครับมันใหญ่ดี แล้วก็กรอบนอกนุ่มใน ลักษณะกรอบนอกนุ่มในพอดีก็ หวานครับ นี่
อิ่ม
โดนไปคนละสองพูก็อิ่มแล้วครับ เพราะพูมันใหญ่
บ่เคยกินทุเรียนจนอิ่มปานนี้เลยพี่น้อง อยู่บ่ฮ้อนในบ่ล่ะพี่น้อง
คนละสองพูก็อิ่มนะครับ เพราะมันใหญ่
คือมัน
พูใหญ่อยู่ครับ
เม็ดมันน้อยแล้วก็เนื้อมันหลายจ้ะพี่น้อง เลยกินได้จนอิ่ม ปกติซื้อมาเนี่ย กินไปแป๊บเดียวก็คือเบิดแล้ว แล้วก็ยังบ่ทันอิ่มเลยเด้พี่น้อง แต่อันเนี้ย กินจนอิ่มน่ะ
พูมันใหญ่ครับ
พูมันใหญ่แต่ว่าเม็ดมันน้อยเนื้อมันหลายพี่น้อง ก็เลยแบบเต็มที่เลยจ้ะพี่น้อง
โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่าเพียงเท่านี้นะครับ กับ การกินทุเรียนหมอนทองครับ
เกาหลี
สั่งในเพจมาในเกาหลีนะครับ อันนี้คือซื้อกินในเกาหลีนะครับ อาจจะดูราคาแพงหน่อยแต่ อย่างว่าแล้วครับ เราไม่ได้อยู่บ้านเรา มันอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ต่างเมืองนะครับ ก็เลยแพงหน่อย
ไฟคือเป็นเหมือนๆเนาะ
โอเคครับ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องเบนโอป้าด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ